สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้แอดมินนำเกร็ดความรู้จาก กรมสรรพากรมาฝากนะครับ เกี่ยวกับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่มันมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับสำหรับกลุ่มร้านค้าโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ได้รับการแจ้งข้อมูลเข้ามาจากท่านผู้ชมทางบ้านว่ามีหลายร้านเอาป้ายลง ก็คือไม่รับสแกนภายใต้โครงการคนละครึ่งแล้วนะครับ โดยอ้างเหตุผลว่า โดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังนะครับ หรือสแกนยากนะครับ แอปล่มบ่อยรายได้ไม่ดีนะครับ โควิดระบาดหนักคนไม่กล้าออกมาใช้สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ได้ทำคลิปเป็นกระบอกเสียงแจ้งไปยัง กระทรวงการคลังนะครับ ให้รีบดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพราะนั้นในช่วงที่รอภาครัฐนะครับ แอดมินก็ไปหาข้อมูลนี้มาให้จากกรมสรรพากรเกี่ยวกับ อัตราการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ขออนุญาตเน้นไปที่พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็คือร้านค้าหาบเร่แผงลอยทั่วไปนี่แหละนะครับ ที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแต่ประการใด เพราะนั้น อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ให้ท่านผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี่คืออัตราต่อปีนะครับ เป็นรายได้ทั้งปีเลยนะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สิ้นสุดเอา สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี แล้วเราก็มีหน้าที่ยื่นภาษีในช่วงต้นปีถัดไปนะครับ เรทอัตราภาษีที่จะเสียนั้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกได้รับการยกเว้นภาษีครับ เพราะนั้นไม่ว่าท่านจะขายของได้มากได้น้อยท่านก็ไปยื่นแบบ แสดงความบริสุทธิ์ใจไป ถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่มีโดนหักนะครับ หรือถ้ามีการเสียเกินก็อาจจะได้รับคืนประมาณนี้นะครับ ส่วนตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท ไปจนถึง สามแสน บาทต่อปี อันนี้ท่านจะเสียภาษีร้อยละห้านะครับ ก็คือเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ถัดมาครับ รายได้ตั้งแต่ สามแสนหนึ่ง บาท ไปจนถึง ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ รายได้ตั้งแต่ ห้าแสนหนึ่ง บาท ไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ เจ็ดแสน ห้าหมื่นหนึ่ง บาท ไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาท อันนี้จะเสียภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปครับ รายได้ หนึ่งล้านหนึ่ง บาท ไปจนถึง สอง ล้านบาท เสียภาษีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ตั้งแต่ สองล้านหนึ่ง บาท จนถึง ห้า ล้านบาท เสียภาษีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และรายได้ตั้งแต่ ห้า ล้านหนึ่ง บาทขึ้นไป เสียภาษีอยู่ที่ ส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นี่คือเรทอัตราการคิดคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปัจจุบันนะครับ เพราะนั้นพ่อค้าแม่ค้าแม้ว่าจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ เมื่อ สิ้นปีนะครับ พอขึ้นปีใหม่นะครับ ช่วงมกราถึงมีนาเนี่ย เราก็มีหน้าที่ไปยื่นแบบแสดงรายได้บุคคลธรรมดานะครับ ก็คิดตามเรทอัตรานี้นะครับ แล้วก็ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วท่านมีแล้วเรามีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นล่ะ จะทำยังไง ก็ไม่ต้องคิดมากครับ เช่นสมมติรายได้ท่านอยู่ระหว่าง หนึ่งแสน ห้าหมื่นหนึ่ง บาท ไปจนถึง สามแสน บาทเนี่ย ปกติมันจะต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันคือเรทอัตราคิด แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าการเสียภาษีนั้นเราสามารถ หักค่าลดหย่อนต่างๆได้นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น ค่าเลี้ยงดูบุตร นะครับ ค่าเลี้ยงดูมารดาบิดา ค่าประกันชีวิตที่เราไปซื้อเอาไว้ นะครับ รวมถึงอาจจะ เกี่ยวข้องกับค่า ผ่อนบ้าน อ่า แบบนี้ที่เข้าอยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดก็สามารถนำมาหักลดหย่อนได้นะครับ อย่างเช่นกรณีค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยรู้สึกจะ ให้สองคนแล้วนะ แต่ก่อนตอนที่ผมเคยทำขายประกันกับอยู่สำนักงาน สรรพากรพื้นที่เนี่ยนะครับ รู้สึกจะให้แค่บุตรคนเดียว แต่ตอนนี้เกณฑ์ล่าสุดน่าจะหักลดหย่อนบุตรได้ถึงสองคนแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้น ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็ขอให้รับรู้ข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับ การยื่นแบบแสดงรายได้บุคคลธรรมดาเพื่อเสียภาษีนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเราอยู่ในระบบจริงๆ บางคนอาจจะกลัวเกินกว่าเหตุไป แต่พอเราไม่ยื่นนะครับ อย่างเช่นสมมุติรายได้เราภายใต้โครงการคนละครึ่งเราอาจจะขายมาตั้งแต่ต้นปีหกสี่นะครับ แล้วกว่ามันจะคิดเนี่ยก็คือสิ้นปีหกสี่ สมมติเรารายได้เราอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ รายได้เราอยู่ที่ สี่แสน บาท อันนี้ยังไม่หักลดหย่อนนะ รายได้เราอยู่ที่ สี่แสน บาท พอหักลดหย่อนค่าโน่นค่านี่ค่านั่นเนี่ย อาจจะเหลือสัก สามแสน สามแสน กว่าๆ มันก็อยู่ในมันก็อยู่ในเรทที่สองนะครับ สามแสนหนึ่ง บาทถึง ห้าแสน ก็เสียภาษีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ แต่เราต้องหักลดหย่อนก่อน วิธีการหักลดหย่อนก็ไม่ต้องกลัวครับ ก็ไปที่สรรพากรอำเภอ นะครับ จะมีสำนักงานสรรพากรมีสาขาของเขาอยู่ เราก็ไป แล้วก็แค่แสดงรายได้ว่ารายได้เราเกิดขึ้นในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมาจากไหนราคา รายได้เท่าไหร่ แล้วเรามีภาระที่ต้องดูแลลดหย่อนค่าเลี้ยงดูบุตร ค่าสามีภรรยามารดาบิดา ค่าประกันชีวิต ค่าเช่าบ้านผ่อนบ้าน เราแจ้งสรรพากรเข้าไป เดี๋ยวเขาก็ติ๊ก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 ลงข้อมูลนะครับ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขคำนวณปรื๊ดออกมาแป๊บเดียว หรือถ้าใครสะดวกนะครับ สามารถยื่นผ่านระบบ ออนไลน์กับกับกรมสรรพากรได้ก็สามารถทำได้เองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสแอดมินจะ แนะนำวิธีการยื่นแบบ ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาผ่านระบบออนไลน์ของกรมสรรพากรนะครับ เอามาเป็นเกร็ดความรู้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านรวมถึง พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะได้เข้าใจได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่เกิดความวิตกกังวลในเรื่องของการโดนภาษีย้อนหลังถ้าท่านไม่ยื่นโดนย้อนหลังแน่นอนครับแต่ถ้าท่านยื่น ก็อัตราภาษีตามที่กล่าวมาส่วน ที่เป็นร้านค้านิติบุคคล ก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งนะครับรายได้มันก็จะสูงขึ้นมาอีกเรทหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นระดับ บริษัทหรือว่าเป็นในนามของนิติบุคคลนั่นเองนะครับอ่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ